ว้าวว้าวว้าวสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคย โอ้ยมันออกจริงละ เนี่ย จับคู่เลย จับคู่เลยเนี่ย โอ้นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ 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 โอ้ดอกเล็กนิดเดียวเองเนี่ย ว้าว อันนี้ดอกอะไรวะทำไมมันไม่ค่อยเหลืองเลย ใช่ไหมเนี่ย โอ้มันออกทีละดอกสองดอกแล้วเนี่ย นี่ใช่ด้วย เจอจริงๆเลยครับ เจอเต็มๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ